สวัสดีครับผม ซี เอ็ม ชยานะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาชมที่ตำบลขี้เหล็กนะครับอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ พื้นที่ก็มีอยู่ แปด ไร่นะครับ สอง งาน แปดสิบเก้า ตารางวานะครับ ต้องการขายราคาถูกเลยนะครับ เอกสารเป็นโฉนดคุดแดงนะครับ ต้องการขายเพียง ไร่ละนะครับ ไร่ละ สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับโฉนดคุดแดงพร้อมโอนได้ทันทีเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็พื้นที่ก็ตามผังตามรูปโฉนดเมื่อกี้เลยนะครับ ก็พื้นที่แนวรอบๆก็จะมีแนวรั้วลวดหนามเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดถนนหน้ากว้างนะครับ เป็นถนนสาธารณะนะครับ ก็ด้านข้างก็จะปลูกต้นไม้สักไว้เป็นแนวของขอบเขตพื้นที่นะครับ ก็ด้านหน้าก็มีไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ น้ำก็มีนะครับตรงนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็ติดถนนดินนะครับ ห่างถนนลาดยางนะครับ ประมาณ ห้าร้อย เมตรนะครับ แล้วก็ที่ผืนนี้ห่างทางหลวง หนึ่งศูนย์เก้าห้า นะครับ เชียงใหม่ปายนะครับ เพียง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็พื้นที่ก็ที่เขียนไว้ที่ดินแปลงนี้เลยนะครับ ก็ผังของพื้นที่ก็ผมได้ลงไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับ พื้นที่ผืนนี้ก็ห่างตัวเมืองเชียงใหม่นะครับเพียง สามสิบแปด กิโลเมตรนะครับ ก็เดินทางเข้าออกก็จะเป็นถนนดินอยู่นะครับ แต่ว่าจะเป็นถนนสาธารณะนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นของนายทุนของคนต่างจังหวัดนะครับ ที่มาซื้อไว้นะครับ แถวๆนี้ ก็เหมาะที่จะซื้อไว้เก็งกำไรนะครับ ตอนนี้ผมก็ยืนในพื้นที่ที่ดินนะครับ ที่ดินหันหน้าออกไปทางทิศตะวันออกนะครับ ก็พื้นที่โดยรวมก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็เป็นแนวราบพื้นที่ราบแล้วก็เป็นเนินเขาเล็กน้อยนะครับ พื้นที่ในที่ดินนะครับ ก็จะมีบ่อเก็บน้ำอยู่สองบ่อนะครับ พื้นที่ที่ดินด้านท้ายสุดก็ส่วนมากจะปลูกต้นมะม่วง แล้วก็เป็นต้นลำไยนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะใช่หมดนะครับ แนวที่โล่งๆที่ตัดหญ้าไปนะครับ ก็อยู่ในพื้นที่ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ พื้นที่ก็ลักษณะดีนะครับ สวยนะครับ ราคาถูกด้วยนะครับ ที่ผืนนี้นะครับ เพียง สามแสนห้าหมื่น นะครับ ต่อไร่นะครับ ตรงนี้มี แปด ไร่ สอง งาน แปดสิบเก้า ตารางวานะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็ใกล้ท้ายของพื้นที่นะครับ ผมก็จะเดินโดยรอบของพื้นที่ทั้งหมดนะครับ ก็จะได้เห็นภาพโดยรวมของพื้นที่นะครับ ก็ภาพมุมสูงก็ถ่ายให้รับชมไปเมื่อกี้นะครับ ก็แนวสังกะสีนะครับ รั้วลวดหนามนะครับ พื้นที่นะครับ แล้วก็ด้านหลังสุดก็จะเป็นแนวต้นไม้สักนะครับที่สูงๆนะครับปลูกอยู่ในพื้นที่นะครับต้นไม้สักก็มีหลายต้นอยู่นะครับ พื้นที่เหมาะที่ซื้อเก็งกำไรนะครับหรือว่าสำหรับท่านที่ชอบความสงบนะครับก็ต้องที่ผืนนี้เลยนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสำหรับท่านที่สนใจก็รบกวนนัดล่วงหน้าสักหนึ่งวันนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าชมในพื้นที่นะครับ ที่ราคาดีๆนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่ตรงนี้ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นต้นลำไยนะครับที่ปลูกไว้ประมาณสิบต้นนะครับที่มีอยู่นะครับ ก็แนวต้นกล้วยก็ใช่อยู่ในพื้นที่นะครับ ก็พื้นที่โดยรวมก็จะบรรยากาศดีๆมีต้นไม้ใหญ่นะครับโดยรอบๆของพื้นที่นะครับ ที่จะไม่ชันนะครับตรงนี้นะครับสามารถที่ซื้อและแบ่งกับเพื่อนหรือญาติญาติแบ่งกันคนละ สองสาม ไร่ก็ได้หรือว่าซื้อเหมารวม ตัวเองเลยก็ได้นะครับเพราะราคาถูกนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมโทรสอบถามที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด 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 ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ไอ ดี ไลน์ ซี เอ็ม แล้วก็สองสี่ตัวละ ซี เอ็ม นะครับฝากทุกท่านติดตามช่องผู้ชายออนทัวร์ที่ดินเชียงใหม่ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะสรรหาที่สวยๆราคาดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับแนวพื้นที่นะครับด้านข้างก็ตรงแนวไม้สักนะครับก็มีรั้วลวดหนามไว้อยู่นะครับตรงนี้ ครับ ก็พื้นที่โดยรวมก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะ เดินไปโดยรอบของพื้นที่จนไปถึงถนนด้านหน้าที่ดินนะครับก็ลองชมภาพชมวิดีโอกันไปยาวๆนะครับพื้นที่ผืนนี้นะครับก็ซื้อไว้คุ้มแน่นอนนะครับขอบคุณมากครับที่รับชมครับสวัสดีครับ